สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเพิ่มรูป เข้าไปในส่วนของโพสต์นะครับ ใน Facebook ที่ได้โพสต์ออกไปแล้วกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามายังในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ในส่วนของจุด 3 จุดนะครับ ตรงที่โพสต์ของเรานะครับ ที่เราจะเพิ่มในส่วนของรูปกันได้เลยนะครับ การทำการคลิกจุด 3 จุดกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของจุด 3 จุดกันแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าแก้ไขโพสต์ใน Pop up กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการแก้ไขโพสต์ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้านี้กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ที่เขียนว่าเพิ่มอีกนะครับ ก็ทำการคลิกไปที่ส่วนของเพิ่มอีกกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแกลเลอรี่ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลือกรูปนะครับที่เราจะต้องการเพิ่มกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นประมาณสัก3รูปนี้กันนะครับ หลังจากที่เราเลือกรูปกันได้แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าถัดไปนะครับที่อยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับก็ทำการคลิกในส่วนของถัดไปกันได้เลยนะครับ หลังจากเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการแก้ไขโพสต์ของเรากันนะครับ เมื่อเรามายังส่วนของหน้านี้กันแล้วนะครับก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการตรวจสอบนะครับว่าในโพสต์ของเราได้ทำการเพิ่มรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังกันนะครับ ก็ถ้าเราเพิ่มการตรวจสอบความเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา เลือกบันทึกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะทำการ กลับเข้ามายังในหน้าของFacebook ของเรากันนะครับ เมื่อเรากลับมาในหน้าของ Facebook กันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการอัปเดตเพิ่มรูปเข้าไปให้กันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบกันอีกรอบนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของรูปนะครับที่เราได้เพิ่ง เพิ่มเข้าไปก็จะมาอยู่ในโพสต์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการเพิ่มรูปเข้าไปในโพสต์ ที่ได้โพสต์ออกไปแล้วนะครับใน Facebook ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ